การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากร่วมกับบริษัทซีแมนทิกทัศน์จำกัด จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเตรียมความพร้อมให้ผู้ประกอบการสินค้ามูลค่าสูง สินค้าสร้างสรรค์ สะท้อนวิถีไทยและอัตลักษณ์ท้องถิ่น และกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ โดยชุมชนนำร่องกว่า สิบห้า ราย ภายใต้โครงการตากครับทราวาน ก็มาดีครับค่ะ
นายจริยาธรสูหู ผู้อำนวยการสำนักงาน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากกล่าวว่า ภายใต้สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคธุรกิจบริการและการท่องเที่ยวและชุมชน ส่งผลกระทบอย่างหนัก กิจกรรมโครงการต่างๆถูกชะงักเนื่องจากนักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางได้ แต่กระแสการซื้อสินค้าออนไลน์กลับเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดและ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก จึงปรับรูปแบบการจัดกิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญในการนำเสนอสินค้ามูลค่าสูง สินค้าสร้างสรรค์สะท้อนวิถีไทยและอัตลักษณ์ท้องถิ่น และกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ โดยชุมชนของพื้นที่จังหวัดตาก โดยนำช่องทางออนไลน์ต่างๆ เพื่อยกระดับและเพิ่มศักยภาพให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ และเชื่อมโยงเรื่องราวของแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดตาก ในการสร้างการรับรู้อย่างต่อเนื่อง นายณัฐเศรษฐ์สิรินันทนานนท์ ประธานบริษัท ซีแมนทิกทัศน์ จำกัดผู้ก่อตั้ง เบนทูเวฟ ระบบร้านค้าออนไลน์และ Facebook Fanpage และเว็บไซต์ เดอะทริปพาร์คเกอร์ ดอท คอม สังคมของคนรักการท่องเที่ยวในประเทศไทย ที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งล้านสามแสนคนกล่าวว่า ปัจจุบันร้านค้าบนโลกออนไลน์มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การนำผู้ประกอบการชุมชนสู่ธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ โดย เบนทูเวฟ นำเสนอ อีคอมเมิร์ซ ในรูปแบบครบวงจรตั้งแต่กระบวนการถ่ายภาพสินค้า และการจัดการหลังบ้าน จะช่วยให้ชุมชนทำงานง่ายขึ้น และยังเชื่อมโยงไปยัง Marketplace อื่นๆ อาทิ Shopee Lazada และอีกหลายๆอย่างยกระดับสินค้าชุมชน ให้สร้างความน่าเชื่อถือ ตรงกลุ่มเป้าหมาย สามารถสร้างยอดขายได้มากยิ่งขึ้นด้วย นอกจากนี้ The Trip Parker ยังช่วยเติมเต็มเรื่องราวในบริบทต่างๆ ด้านการท่องเที่ยว นำไปสู่การบอกเล่าเรื่องราวของวัตถุดิบในการสร้างสรรค์สินค้าชุมชน โดยสามารถสั่งซื้อสินค้าของชุมชนจากผู้ประกอบการจังหวัดตาก ผ่านโครงการตากครับทาวาน ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ตากครับทราวาน ดอท คอม